รับสมัครห้องเรียน อี ไอ เอส ชั้นป หนึ่ง และป สอง อืม สนใจไหมลูก อืม สนใจไหมตัวเอง คิดว่าไง อืม
สวัสดีค่ะ
พอดีว่าผมเพิ่งย้ายมาใหม่ครับ ว่าจะหาโรงเรียนให้กับลูกอยู่ครับ
พอดีเลยค่ะ ทางโรงเรียนพลร่มอนุสรณ์มิตรภาพที่ ห้าสิบ ของเรานะคะกำลังเปิดรับสมัครนักเรียนโครงการห้องเรียนสองภาษาหลักสูตร อี ไอ เอส ซึ่งจะมีทั้งชั้นป หนึ่ง และชั้นป สอง สำหรับนโยบายและรายละเอียดเพิ่มเติม คุณครูจะพาเข้าพบท่านผู้อำนวยการนะคะ เพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้นไปค่ะ คุณครูพาไปนะคะ ไปลูกไป ท่านผู้อำนวยการค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โรงเรียนพลร่มอนุสรณ์มิตรภาพที่ ห้าสิบ ได้เปิดทำการเรียนการสอนห้องสองภาษาหรือ อี ไอ เอส ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวน หนึ่ง ห้องเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เป็นไปตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีคุณภาพทางด้านภาษาอังกฤษ และเพิ่มจำนวนนักเรียนมากขึ้น ห้องเรียน อี ไอ เอส ของเราได้เปิดการเรียนการสอนใน สี่ รายวิชา ได้แก่ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ คอมพิวเตอร์ และภาษาอังกฤษ ไม่น้อยกว่า สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หนึ่ง ปีการศึกษาที่ผ่านมา นักเรียนของเรามีความรู้ความสามารถในด้านการใช้ทักษะภาษาอังกฤษอย่างดีเยี่ยม และมีความกล้าแสดงออกในการใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารกับชาวต่างชาติมากขึ้น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ โรงเรียนของเรากำลังเปิดรับสมัครนักเรียนห้องสองภาษา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และรับเพิ่มเติมในชั้นประถมศึกษาปีที่สอง จึงอยากเชิญชวนผู้ปกครองหรือผู้สนใจทุกท่านเข้ามาสมัครเรียนกับโรงเรียนพลร่มอนุสรณ์ของเรานะคะ
Hello, good morning everyone. My name is John, foreign English teacher here at Ponrom Anusorn School. So currently I am teaching English, math, science, and computer in English language in E I S program. Basically, my major problem before is to create a fun and interactive teaching method until I found this A V G A S method. So A V G A S method is composed of kinesthetic, game-based learning, and technology-based learning method. So A V G A S method stands for A, action, V, vocabulary, G, gesture and games, A, activity sheet, and S, surprises. So I really believe that this method will help your children to nurture and develop their minds in speaking, listening, reading, and writing skills. So to all the parents, please enroll your students in our English program because we teachers care the future of your child. Thank you.
We are the part of that change. ในฐานะที่ผมเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ ผมขอยืนยันเลยว่าลูกหลานของท่านจะได้รับการเรียนรู้ที่หลากหลายแบบ active learning.
เพื่อเป็นการตัดสินใจง่ายยิ่งขึ้น ทางโรงเรียนของเรามีสิทธิพิเศษดังนี้ค่ะ หนึ่ง ชุดนักเรียนฟรี หนึ่ง ชุด สอง ทุนแรกเข้าสำหรับนักเรียนเข้าใหม่ทุกคน และ สาม สิทธิสวัสดิการของข้าราชการสามารถเบิกได้ตามสิทธิ์ค่ะ
My name is Putipong Sengkam, studying in E I S program. My first year of studying has been full of excitement and discovery. I learned how to speak in English well, and this lesson I learned will make me a better bilingual student.
Hello, I'm Chokoliti Chai. I'm studying in E I S program P one slash two, and I am inviting all the parents that our school is still accepting applicants in our E I S program. Thank you.
ที่ให้น้องมาเรียนโรงเรียนเนี้ยค่ะพอดีว่าอ่าเห็นว่าโรงเรียนเนี้ยค่ะประกาศรับสมัครนักเรียนห้องสองภาษาห้อง อี เอส โปรแกรมอะค่ะแล้วมีความสนใจอยากให้น้องเรียนห้องสองภาษาก็เลยมาสมัครเรียนที่โรงเรียนนี้อะค่ะอ่าแล้วก็หลังจากที่น้องได้เรียนโรงเรียนนี้มาระยะเวลาหนึ่งปีค่ะผู้ปกครองมีความประทับใจมากค่ะที่น้องได้เรียนที่นี่ค่ะคุณครูดูแลดีมากค่ะครูประจำชั้นก็ดูแลดีแล้วก็ teacher ที่สอนภาษาอังกฤษก็คือสอนน้องได้ดีมากค่ะ น้องมีการพัฒนาได้ดีค่ะอ่าทั้งไม่ใช่เฉพาะวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เป็นวิชาคณิตศาสตร์ ภาษาไทย แล้วก็วิชาอื่นๆค่ะ น้องมีความ อ่ามีความรู้ได้ดีค่ะ สามารถที่จะนำไปต่อยอดแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
การเรียนรู้ก้าวหน้า สองภาษาก้าวไกล ให้โรงเรียนพลร่มของเรา ได้รับใช้ทุกครอบครัว